ขอเจริญสุขสวัสดี ท่านผู้รับชมรับฟังรายการธรรมะสบายดี วัดมณีวนารามทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับท่านเช่นเคย ก็นำสาระดีๆ เรื่องที่ดีๆเป็นคุณเป็นประโยชน์ มาเล่าสู่กันและกันฟัง ในการดำรงชีวิตในแต่ละวันเนี่ย ถ้าเรารู้จักในการประยุกต์ เอาหลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนา ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาเป็นหลักในการประพฤติปฏิบัติ ก็จะเกิดคุณเกิดประโยชน์ หลักง่ายๆ ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ได้ตรัสสอนไว้ ไม่ทำความชั่วโดยประการทั้งปวง ทำความดีให้ถึงพร้อม ทำจิตทำใจให้ผ่องใส เนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นหลักที่ถือว่าเป็นพื้นๆซึ่งพวกเราสามารถที่จะนำมาเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติได้ ไม่ทำความชั่วโดยประการทั้งปวง ความชั่วความเสียหาย สิ่งที่มันเป็นทุจริต ทางกายวาจาใจเนี่ย เราก็ไม่ควรที่จะไปทำ ทำความดีให้ถึงพร้อม ความดีงามเนี่ยก็คือหลักที่มันเป็นสุจริตนั่นแหละสุจริตธรรม สุจริตอันเป็นไปทางกายทางวาจาทางใจ เนี่ยให้เราได้ประพฤติปฏิบัติให้เราได้กระทำบำเพ็ญ แล้วก็ทำจิตทำใจให้ผ่องใส เนี่ยรู้จักในการที่จะรักษาจิตรักษาใจ พระพุทธเจ้าพระองค์ตรัสรับรองไว้ จิตตังทันตังสุขาวหังจิตตังคุตตังสุขาวหัง จิตตัสสะธัมมโถสาธุเนี่ยคนเราเนี่ยถ้าอยากจะได้ความสุขเนี่ยพระพุทธเจ้าให้รักษาจิต ให้คุ้มครองจิตให้ดูแลให้ฝึกฝนอบรมจิตอบรมใจอยู่โดยสม่ำเสมอนั่นแหละ การที่เราได้ฝึกฝนอบรมข่มจิตข่มใจได้ดีแล้วเนี่ย มันนำความสุขมาให้ เราต้องฝึกจิตฝึกใจของเราอยู่โดยสม่ำเสมอ เหนือสิ่งอื่นใดนะสิ่งที่เป็นความชั่วความเสียหายความไม่ดีไม่งามเนี่ยมันอยู่ที่จิตที่ใจของเรา ถ้าเรารู้จักในการบริหารรักษาจิต ดูแลจิตของตน ยกระดับจิตของตนให้มันเป็นไปด้วยดี เนี่ยเราก็จะห่างจากสิ่งที่เป็นความชั่วความเสียหาย เราก็จะเข้าใกล้หรือว่าเดินไปในเส้นทางของความดีความงาม ในชีวิตเราแต่ละวันเนี่ยให้เราคิดอย่างนี้บางทีอารมณ์อื่นๆมันก็มาก ยิ่งสังคมสมัยปัจจุบันนี้สื่อเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันมากมายเหลือเกินเรียกว่าข้อมูลข่าวสารของโลกเนี่ยมันอยู่แบบประเภทอยู่ในมือ เนี่ยโลกนี้มันอยู่ในมือคือมือถือ เนี่ยคือสมาร์ทโฟนต่างๆเนี่ยละที่เรา อยู่กับมันนะแต่ว่าในส่วนที่มันดีมันก็มีเนี่ยอย่างบางทีได้ฟังเรื่องดีๆธรรมะดีๆจากครูบาอาจารย์หลายๆท่าน เราก็เก็บ เราก็ไตร่ตรองนำมาพินิจพิเคราะห์พิจารณามันก็เกิดคุณเกิดประโยชน์ไม่ใช่ว่ามันจะเสียหายอย่างเดียวบางทีในความไม่ดีก็มีความดีเนี่ยอย่างที่บอกว่าสังคมทุกวันเนี่ยมันทันสมัยทันโลกทันยุคทันเหตุการณ์เราสามารถที่จะค้นคว้าข้อมูลหาข้อมูลอะไรต่างๆมาเพื่อที่จะเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติดำรงตนปฏิบัติตัวก็อยู่ที่จิตใจของพวกเรานั่นละถ้าจิตใจเราดีจิตใจเราเป็นบุญเป็นกุศลมันก็จะมุ่งหาในสิ่งที่เป็นคุณงามความดีแต่เมื่อใดก็ตามจิตใจถ้ามันไม่ดีเนี่ยมันก็ ไปทางที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นพยายามคุ้มครองรักษาจิตรักษาใจของตนให้มันเป็นไปด้วยดีก็แล้วกันสำหรับวันนี้ขอความสุขสวัสดีขอความเจริญในธรรมจงเกิดมีแก่สาธุชนทุกท่านตลอดกาลนานเทินขอเจริญพร